วันหยุดแบบนี้ไม่รู้จะไปที่ไหน ลองมาแวะที่บ้านเครปกันดูนะคะ ซอยมะละกอชาวอยุธยาน่าจะรู้จัก บรรยากาศภายในร้านถือว่าเย็นมากเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์เพราะมันหน้าหนาวพอดีเลย ทานเสร็จแล้วเราก็จะแวะไปสวนนกกันต่อนะคะ ขับรถมาเรื่อยๆ บรรยากาศดีไม่ต้องเปิดแอร์ น้ำท่วมนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ผ่านไปได้
นี่ตลาดที่ครับ แล้วนอนยังไงครับ รถเลยนะ
ออกมาจากบ้านก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปมาก นอกจากหลังแคมป์มีของนิดหน่อย มาตั้งแคมป์เล็กๆกับเพื่อนๆ
โอโนมาเฉยเลย ไม่อยากชอบ ไอ้เพื่อนไอ้โอไปต่ออยู่กลางน้ำนะ
พี่เต้บอกมือหน่อย
มือก็เกาะยังไม่โกง ไอ้ โอ้มือก็หลุดไปเลย
พี่เต้กินของมัน
โอ้ยเนี่ยคันนี้ลุยลอง
เฮ้ยแล้วพี่เต้เขาจะไม่เปียกไง
ถึงแล้วเนี่ย ไอ้เป็นลึกอยู่แล้วตอนเนี้ย เริ่มลึกแล้วนะเริ่มลึกแล้วนะ ถึงแล้ว ใกล้อยู่ใกล้อยู่ไม่ถึงไอ้นี่เหรอไม่ถึงบันไดเหรอ ไม่ถึง
มีอะไรมั่งคะ
ทะเบียนคันดำเธอออกคัน